สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพอ่อลุงแม,ม่ป้าอ้าวอาน้องอีเม่พบพหอะกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมือนีกะอ่าเป็นอีกมือหนึ่งของสาวบัวเนาะถือว่าเป็นวันดีๆของสาวบัวก็กคือได้รับกองพัสดุเนาะพี่น้องเนาะมาส่งถึงที่บ้านก็นคือเป็นของฝากจากเอฟซีเนาะพี่น้องเนาะของฝากจากเอฟซีก็คือ บ่าวหนัดไร้สตไตล์นาอพี่น้องนาะเพิ่นก็ได้อ่าฝากสิงคองมหาห้เนาอแต่ว่าบบหูว่าข้างในมันสีเป็นอียังนาะพี่น้องนาะอ่ากส็สิมาแก้เบิ่งน้ากันเลยนาะพี่น้องนาะว่าบ่าวหนัดฝากาายังมาห้ยาว้าบัวนาอแต่ว่า ก่อนอื่นทั้งเบิดทั้งม้วนเนาะกะต่องขอขอพ,อพระคุณบบาหนัดไหลสไตล์เนาะที่มีน้ำใจฝากสิ่งฝากคองมาให้เนาะพี่น้องเนาะกะจังได้กะให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อบบาหนัดเนาะห้โโสให้มันห้ลำหให้ร่ยปังปังเด้อบ่าหนัดเนาะมันเพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องกะสิมาเปิดเบื่องกลองเลยเนาะพี่น้องวาข้างในมียังแน่เนาะกะเทือนีนก่กะโอ้กะถทือว่าเป็น เป็นีหยังที่ช้าวบวกกดีอกดีใจเนาะดีอกดีใจที่พี่น้องหมเพื่อนเนาะกะบดมาหูจักกันทังงสองทางนี่แหละพี่น้องสองทางอันยูทูบเนาะหรือว่าเป็นซ้ายยูทูบเบอร์นํากันเนาะเป็นกับเดมาหูจักมากสนิดสนมกันเนาะกัถือว่าเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะกับเบาหนัดเนาะเบาหนัดเปอนกะเป็นคนทางประเทศลาวกัวนแหละแต่ว่าไดรมาหูจักกันผ่า,กกนานสองทางนี่เนาะก็เลย ได้คุยกันถือข้อกันเนาะพี่น้องเนาะฝ่นก,นกับมีแนวอยู่แนวกินมากมาฝากมาตอนสาวบัวคือวา่าแหละเนาะพี่น้องเปิดกลองออกมาเปิด<ม>พอบพบโ,โมล่าพี่น้องเอ้ยฝุน่นนะนะตัวพี่น้องกระสิมี ปลาแหงเนาะพี่น้องปลาช่อนปลาคอเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีกุ้งแหงเนาะพี่น้องเนาะมีกุ้งแหงมีกุ้งแหงแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเนื้อแดดเดียวหมูหมูแหงนั่นแหละพี่น้องหมูตากแหงเนาะเบาวนักคนอ่าเห็ดเอาไว้แล้วก็ส่งมาให้สาวบัวกินเนาะเพราะว่าอยู่ทั้งบอนเพิ่นอยู่นั่นของของกินของอยากมัน มันมีร้ายเนาะฝนก็เลยมาคือเห็นสาบัวเนาะวาอยู่ในช่วงนี่ก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ข้องอ่านี่แหละพี่น้องโรคระบาดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะบูมเป็นโรคระลายๆบาทเนาะคือสาบัวเคยเบาไนล่ะนก็เลยนี่แหละมีนำจิดนำใจฝากเสี่ยงฝากค้องมาให้กะขอบพระคุณหลายๆเด้อบ่าวนัดเนาะขอพระคุณอีกเทือนึงจากใจจริงเนาะกะาสาบัวกะตื่นตันใจเนาะพี่น้องเนาะตื่นตันใจบคิดว่าอ่าสีมีพี่น้องหรือว่ามีเอฟซี ทรงฝากสิ่งฝากคล้องมาให้กินเนาะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของสาวบัวเนาะจังได้กะขอพระคุณเจาออ้าคล้องผู้ที่ทรงคล้องมาให้เนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคไข้ไข้เจ็บเนาะ,ะให้โสกโสดมันมันลำลำรวยรวยคอให้เฮงเฮงปังปังเด้อบบาวนัดเนาะให้ได้แสนสับเนาะให้ได้แสนสับหลานสับให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสนวิวเด้อบบาหนัดเนาะสำหรับในคลิปนี้สาวบัวกะสีคอ จบเอาไว้แต่ซำหนีสะก่อนเนาะเดี๋ยวมือหนาเข้าจังมาพบมาพอะกันใหม่จังไรกะฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไกลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ชาวบัวน้ำในเด้อพี่หน่อง